สำหรับท่านใดที่กำลังหารถครอบครัวไว้ใช้งานเป็นรถปีใหม่ๆหน่อยนะครับวันนี้ผมมีมานำเสนอ1คันเข้าใหม่ของทางร้านเป็น Chevrolet Captiva เป็น All New นะครับ Captiva เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 พวงมาลัยจะบอกทุกสิ่งอย่างของรถทันทีนะครับว่ารถผ่านการใช้งานอย่างดูแลรักษามาหรืออันนี้นะครับถูกลงกว่าตอนกลางปีอยู่วันแสนกว่าบาทครับ วันนี้เราขายอยู่ที่เพียงแค่ราคา 399,000 บาทครับเลขไมล์ 57,825 กิโลเมตรนะวันที่เราถ่ายวันนี้เลยนะของท่านแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันว่าสภาพเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เราก็จะพามาชมรถเข้าใหม่ของทางร้านนะครับ1คันนะครับเป็น Chevrolet Captiva เป็น All New นะครับ Captiva เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 Turbo นะครับเป็นรถปี 2020 นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังหารถครอบครัวไว้ใช้งานเป็นรถปีใหม่ๆหน่อยนะครับวันนี้ผมมีมานำเสนอ1คันนะครับใครหาซื้อช่วงนี้ถือว่าท่านได้เปรียบมากนะครับเพราะเป็นช่วงปลายปีที่ราคารถมันมีการปรับเปลี่ยนลงมาค่อนข้างเยอะอย่างคันนี้นะครับถูกลงกว่าตอนกลางปีอยู่วันแสนกว่าบาทครับ วันนี้เราขายอยู่ที่เพียงแค่ราคา 399,000 บาทครับ ปกติรุ่นนี้ขาย 450,000 460,000 470,000 นะครับ เมื่อตอนกลางปีนะครับ ประกอบกับปัจจัยอื่นๆต่างๆทำให้ราคารถมันขยับลงมานะถ้าท่านสนใจอยู่นะครับและโอกาสที่ดีกำลังจะเป็นของท่านแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันว่าสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พาไปชมสภาพสีโดยรวมรอบคันก่อนเลยนะครับ อ่ะเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ สภาพสีของรถนะครับ ให้ดูสภาพสีของรถจริงนะครับ ว่าสภาพเรียบร้อยอย่างไรนะครับ จากกล้องนะครับที่เราถ่ายไปนะครับ อาจจะมองไม่ได้เห็นชัดนักนะครับ แต่ก็จะซูมให้ดูแบบนี้นะครับ จะมีริ้วรอยผ่านการใช้งานนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ อยู่บ้างนะครับ แล้วก็แก้มหน้านะครับ มันจะมีรอยลากยิ้มอยู่สักจุดหนึ่งจุดที่ต้องคอมเมนต์ไว้แบบนี้นะครับ สภาพของยางนะครับ ฝั่งนี้ล้อและยาง ยางก็ต้องบอกแบบนี้ว่าเป็นยางคู่ตัวรถเลยนะครับ215 60ขอบ17นะครับ ก็ ยางปี 2019 นะครับ สภาพของดอกยางอย่างยางหลังเนี่ยก็ถือว่ายังพอใช้งานได้นะครับ แต่ยางหน้าก็จะอาจจะดอกย่อมแล้วนะครับสำหรับโดยส่วนตัวเหมือนรถวิ่งทางถนนมันเป็นลูกรังนะครับ มันก็จะสภาพของหน้ายางก็จะ สึกหน่อยสำหรับยางคู่หน้านะครับ หน้ายางก็จะย่อมหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้ดีนะครับเปลี่ยนใหม่1ชุดนะครับ จะได้จบเลย ยางรุ่นนี้นะครับ215 60 17เนี่ย ยางไม่แพงนะครับ ยางหลังก็ยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ ฝั่งนี้ตอนนี้ หรือไม่ก็สลับนะครับ เอาล้อหลังขึ้นไปอยู่ล้อหน้าล้อหน้าลงมาหลังก็ใช้งานต่อได้ ประมาณนี้นะครับสำหรับยาง เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับ ภายในนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ อย่างนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตามภาพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแผงประตูคอนโซลหน้านะครับ และที่สำคัญนะครับ ดูที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะบอกทุกสิ่งอย่างของรถทันทีนะครับ ว่ารถผ่านการใช้งานอย่างดูแลรักษามาหรือไม่นะครับ แล้วก็สภาพของเบาะคนขับนะครับ ว่าปีกของเบาะเนี่ยมีรอยยับรอยย่นไหมนะครับ ก็บอกได้หมดเลยนะครับสองส่วนนี้นะครับ เวลาที่ผมไปซื้อรถนะครับ ก็จะดู2ส่วนนี้เป็นหลักนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจและพิจารณาว่าโอเครถคันนี้ผ่านการดูแลมาหรือถนอมมามากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น 1.5 นะเดี๋ยวพูดผิดนะครับ เพราะว่า Captiva ที่เรารีวิวกันเยอะๆ ก็จะเป็นเครื่อง 2.4 เบนซิน เครื่อง 2.0 ดีเซลนะครับ พอเป็น All New เนี่ยเครื่องยนต์มันเปลี่ยนนะครับ มันจะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 นะครับเทอร์โบนะครับแล้วเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับสำหรับท่านที่ถามว่ามีเครื่องยนต์ดีเซลไหมต้องบอกแบบนี้นะครับว่า ในเจ้า body เนี้ยนะครับของเจ้า Captiva All New เนี่ยนะครับมันจะไม่มีเครื่องยนต์ดีเซลแล้วนะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 เทอร์โบเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นรองท็อปนะครับ LT นั่นเอง เป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ ไม่ใช่เป็นรถ 5 ที่นั่ง เพราะถ้าเป็นตัว LS เนี่ยมันจะมีให้ท่านผู้ชมเลือกระหว่าง 5 ที่นั่งและ 7 ที่นั่งในรุ่น LS นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น LT นะครับ ก็จะเป็น 7 ที่นั่ง ที่นั่งหลังเดี๋ยวเราดึงให้ดูก็จะประมาณนี้นะครับ สภาพของเบาะนั่งหลังนะครับ ถามว่านั่งได้ไหมนะครับ ผมแนะนำว่าส่วนใหญ่โดยส่วนตัวแนะนำว่าเป็นเด็กนะครับ จะนั่งได้ นะครับ แต่ก็เป็นลักษณะรถครอบครัวนะครับ ก็มีไว้นะครับ ดีกว่าไม่มีนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งเบาะหลังให้ดู เบาะหลังก็จะนั่งประมาณนี้ มันสามารถเอนได้ด้วย นี่เอนอย่างนี้เอนได้ นะครับเบาะหลังก็จะเอนได้พนักพิงศีรษะก็ขึ้นมาสักนิดนึงนะก็ปรับตรงก็เหมือนเบาะหน้านะครับเป็นเหมือนเบาะแยกที่มันสามารถพับได้ครับแล้วก็เวลาที่เราสไลด์ก็ดึงอย่างนี้เขาก็จะมีพวกที่เท้าแขนมาให้ด้วยที่วางแก้วน้ำนะครับ ครับวันนี้เราขายแค่ 399,000 บาทนะกับรถปี 2020 นะครับโมเดลคศปี 2019 นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับเลขไมล์ 50,000 กว่าโลเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า มาขึ้นมาบอกขึ้นมาในรถนะครับ ก็ให้ความรู้สึกเหมือนรถที่เป็นรถ generation ใหม่ๆนะครับ เพราะว่าอย่างหน้าจอต่างๆ ก็จะเป็นรุ่นใหม่กันหมดแล้วนะครับกุญแจนะครับ ก็ มีให้ 1 ดอกนะครับ อีกดอกดอกนี้จะมีมาให้ 1 ดอก คันนี้จะเป็นรถประมูลธนาคารมานะครับ ก็ประมูลมาเสร็จก็ อุปกรณ์ที่มีให้ก็คือจะมีกุญแจ 1 ดอกสตาร์ท ครับเลขไมล์57,825 กิโลเมตรนะวันที่เราถ่ายวันนี้เลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตให้ทีมงานทำความสะอาดล้างแล้วก็ถ่ายเลยนะครับเปิดแอร์สักนิดนึงครับรู้สึกร้อน เปิดแอร์นี่ก็เลยหมุนนี่เลย เปิดก่อนตึ๊บ ถ้าหน้าจอมันยังไม่ขึ้นกด AC ให้ไฟมันส้มแบบนี้นะครับแอร์มันก็ทำงานแล้วพอเปิดหน้าจอมาเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับฟังก์ชันของแอร์มันจะอยู่ในนี้นะครับกดหมุนเวียนอากาศภายในรถตึ๊บแล้วก็เป็นพวก ระดับของพัดลม รุ่นใหม่ๆ รถไฟฟ้ารถอะไรก็เป็นหน้าจอการสั่งงานแบบนี้กันเกือบหมดแล้วเย็นอยู่ อันนี้ก็จะเป็นโหมดของทิศทางลมนะใช้งานไม่ยากนะครับ จะฟังเพลงจะอะไรต่างๆนานาก็ หน้าจอทำ touch screen แบบนี้เลย น่าใช้ไหมผมตอบเลยว่าน่าใช้เราจะได้รถปี 2020 นะครับแล้วก็ยังเป็นรถใหม่อยู่เลยแล้วก็เลขไมล์เราไม่เยอะเราแค่ 50,000 กว่ากิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเกิดเราเทียบกันกับแบรนด์โอเคข้อด้อยก็จะมีเรื่องของแบรนด์นั่นเอง ก็มีศูนย์นะครับที่เขารับ service อยู่เนี่ยก็ลองเช็คจากข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้นะครับ มันจะมีauthorized dealer ก็คือเป็น ยังคงเปิดซ่อมรถยนต์เชฟโรเลตอยู่มีอยู่หลายที่ทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็อีกอย่างถ้าเราเทียบกับพวกมิตซูเอ็กซ์เพนเดอร์ก็ตามนะครับเพราะเป็นรถไซส์เดียวกันนะครับก็จะราคาห่างกันเลย ย่อมลงมากว่าให้เราเอื้อมได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วประกอบกับเราซื้อช่วงกันปลายปีแบบเนี้ย มีมาไม่บ่อยนะพวกระบบลำโพงต่างๆนะครับก็เป็นของ Infinity นะนั่นเองเบรกมือต่างๆ ก็จะเป็นคงเป็นเบรกมือไฟฟ้า ล็อก central lock คลายล็อกพวกนี้ก็จะ ตรงนี้ จะเปิดแอร์หลังก็กดไฟตรงนี้ ที่พักแขนนะก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าถามว่าเอ้ยมันเป็นรุ่นหลังคา กระจกหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะครับเพราะถ้าเป็นรุ่นนั้นก็ตับจะเป็นตัวท็อปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นรองท็อปนั่นเองจะไม่ได้มีหลังคาที่เป็นหลังคากระจก เราไปดูฝาท้ายกันต่อฝาท้ายนะครับ เปิดมานะครับ เมื่อกี้ที่เราบอกกันว่า เบาะหลังนะครับ มันเป็นเบาะสำรองนะครับ เบาะลักษณะแบบนี้ดึงขึ้นมาลักษณะแบบนี้บอกได้เลยนะครับ เหมือนกันหมดทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับ อย่าง Nissan X-Trail ที่เป็นตัว7ที่นั่งเองเรารีวิวอยู่บ่อยนะครับ ก็ เบาะหลังอย่างนี้เลยนะครับพับลงไปแล้วก็จะเรียบแบบนี้ เหมือนกันเลยลักษณะคล้ายๆไม่รู้โรงงานเดียวกันไหมนะครับ ผลิตเบาะนะครับ เหมือนกันเลยฟังก์ชันนะครับไหนๆก็ดูเรื่องของเปิดฝาท้ายอยู่แล้วนะครับ ก็ให้ดูพวกนี้นะครับน็อตฝาท้ายนะครับ เราการันตีให้นะครับ ว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนัก ไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีการตัดต่อนะครับ เลขไมล์แท้นะครับ ไม่ผ่านการน้ำท่วมมาก่อนนะครับ เราการันตีให้สำหรับท่านที่สนใจแล้วไม่กล้าตัดสินใจ เพราะว่ากลัวว่าดูรถไม่เป็นแต่ไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้ถ้าท่านสนใจคันนี้ ทางร้านเรานะครับ เราก็ขายมาเกือบร่วมประมาณเกือบ20 ปีแล้วนะครับ เราก็การันตีให้โอนได้ทุกกรมขนส่งนะครับ แล้วก็รถคันนี้เป็นรถประมูลสถาบันการเงินมานั่นเองนะครับ เราก็อธิบายลูกค้า ให้ทราบอย่างชัดเจนนะครับ ผมนะอ่ะอย่างพลางน้ำฝนฝาท้ายเมื่อสักครู่นี้พูดไปแล้ว ให้ดูซ้ายขวานะครับ ว่ามันเป็น original แบบนี้ ฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายเดิมนะครับซีลตะเข็บต่างๆ เป็นซีลตะเข็บจากโรงงานนะเห็นไหมเมื่อกี้ที่เราเปิดนะครับ เปิดพัดลมแอร์หรือถ้าข้างหลังเด็ก น้อยก็สามารถเร่งเบาพัดลมได้ตรงนี้มีสวิตช์ให้อยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าลมจะไม่ถึงด้านท้ายนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นพวกชิ้นส่วนประตูต่างๆ ก็ให้ดูพวกซีลตะเข็บ original เดิมไม่ต้องห่วงเราการันตีให้นะครับ ปกติเราก็จะไม่ค่อยได้ดึงขอบยางให้กับท่านผู้ชม ปกติไม่ค่อยดึงนะครับร้านปกติซื้อรถไม่ค่อยดึงเพราะเราดูจากว่าประตูถ้าประตูมันเดิมเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะไป ทำเรื่องของอาร์คจอหรือเปลี่ยนกรอบจอประตูบานหลังแน่นอนนะครับ ถามว่าถ้าดูไปเพื่ออะไรเขาจะหาเม็ดอาร์ค ที่ spot มาจากโรงงาน โดยหุ่นยนต์เป็นผู้ spot นะครับแบบนี้นะครับเป็นเม็ดอาร์คที่ต้องคมแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการเปลี่ยนรถมีการชนด้านข้างมา หรือเปลี่ยนจอประตูเปลี่ยนสะโพกอะไรก็ตามนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนบางทีก็ตัดซ่อมให้ประมาณนี้ เม็ดอาร์คมันจะเดินมาประมาณนี้ปุ๊บแล้วพอถึงชิ้นส่วนที่ต้องซ่อมมันจะเป็นชิ้นส่วนที่เรียบเราก็จะดูหาจุดพวกนั้นกันว่ามัน ยังเป็นชิ้นส่วนเดิมจากโรงงานที่หุ่นยนต์ประกอบมาให้อยู่หรือเปล่าถ้าจะซื้อคันนี้ก็สบายใจได้การันตีให้ทุกคันนะครับ ถ้ามีชนหนักมามีเปลี่ยนชิ้นมาเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนราคาเราไปชมห้องเครื่องพร้อมกัน ฝากระโปรงนะครับ เปิดมาห้องเครื่องยนต์นะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เปิดมาห้องเครื่องตกใจนึกว่ารีวิวเล็กซัสอยู่นะครับเพราะเปิดมาเหมือนกันเลยนะครับ มีพลาสติกคลุมแบบนี้เหมือนกันเลยเนี่ยเลขรถถังนะครับ อยู่ตรงตำแหน่งนี้ นะครับ ห้องเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็น 1.5 เทอร์โบก็ นี่เลยนะครับ ตามนี้นะครับเทอร์โบอยู่นี่คือรถมันเป็นรถใหม่ป้ายแดงมันเป็นรถใหม่ครับน้องๆป้ายแดงก็จะไม่รู้จะรีวิวอะไรเพราะว่ามันยังสภาพใหม่อยู่นะครับครับให้ดูพวกน็อตนี่ เห็นไหมครับว่าน็อตเนี่ย ฝากระโปรงหน้านะครับซ้ายขวาเนี่ยมันเป็นน็อตเดิมนะครับสีมันจะ original แบบนี้เลย ไม่มีรอยประแจขยับไม่มีถลอกไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซีลตะเข็บฝากระโปรงนะครับอย่างนี้เห็นไหมเหมือนกันหมดนะครับถ้าเราจะพูดถึงถ้าเราจะดูนะครับรถนะครับถ้าไม่ได้สนใจคันนี้หรือมีรถที่ท่านสนใจอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นซีลตะเข็บประตูเนี่ยซ้ายขวาประตูหน้าประตูหลังอะไรก็ตามฝาท้ายฝากระโปรงหน้าซีลมันจะลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้นะครับแต่จะมีความหนาความบางแตกต่างกันไปนะครับฝาท้ายส่วนใหญ่บางทีบางคันบางรุ่นก็หนาประตูบางคันบางรุ่นก็หนาฝากระโปรงแล้วแต่บางคันไปนะครับนะถ้าเราดูบ่อยๆก็จะเข้าใจได้นะครับอย่างเงี้ย original แท้เลยนะครับดูฝากระโปรงตามความร้อนยังสวยเรียบอยู่เลยภาษี5 กุมภาพันธ์ 67นะครับใช้กันยาวๆไปนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะมาชมรถจริงคันนี้นะครับก็สามารถมาชมรถจริงแล้วมาทดลองขับได้เลยนะครับรถของเรานะครับจอดอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่9ซอย39นะครับท่านเข้าซอยมาประมาณสัก15 เมตร ร้านจะอยู่ทางด้านขวามือหาไม่ยากนะครับก่อนจะเดินทางมาดูรถอยาก confirm ให้ชัวร์ก็โทรสอบถามอีกทีหนึ่งก่อนได้นะครับโทรตามเบอร์โทรด้านล่างที่ให้ไว้นะครับ 0999787962 นะครับหรือไม่อยากโทรอยากจะ add ไลน์ก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ ID ไลน์ตามนี้ TT32FC ตามนี้นะครับ add ไลน์มาเสร็จปุ๊บก็จะขอ location หรือขอรายละเอียดรถเพิ่มเติม ยินดีเลยนะครับสำหรับ Captiva คันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่อุตส่าห์รับชมจนจบคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ